สวัสดีครับ ผมหมอครับเซิร์ฟ PK นะครับ เพราะเกรียนคือชีวิตนะฮะ วันนี้ก็จะมาบอกวิธีการสมัครสมาชิกเกม Xshot นะครับ ประเทศออสเตรเลียกันนะฮะ ซึ่งก่อนอื่นให้ท่านไปที่ www นะครับ .xshot นะครับ .com นะครับ แล้วก็ .au นะฮะ เสร็จแล้วก็ enter นะครับ ก็จะมาอยู่ที่หน้านี้กันนะฮะ เป็นหน้าแรกนะครับของ Xshot ประเทศออสเตรเลียกันนะฮะ คราวนี้ สำหรับคนที่ต้องการสมัครสมาชิกนะครับ ก็สามารถคลิกที่ ตัวหนังสือขาวๆนะครับ ข้างคำว่า Enter Site นะฮะ ที่อ่านว่า Registration นะฮะ นี่นะครับ อันนี้ก็จะมาอยู่ที่หน้านี้กันนะครับ ซึ่งวิธีการสมัครก็ไม่ยากเลยครับ ใส่ Winner VIP เข้าไปนะครับ เช่นผมต้องการสมัครเป็นWinner VIP ก็คือ ID ตัวละครนะครับ ก็คือ PJ หมอกนะครับ Channel นะครับ Password แล้วก็ตั้งตามอัธยาศัยเลยครับ ชึบ โอเคครับ ต่อไปก็จะเป็นอีเมลสำหรับสมัครสมาชิกนะครับ 572210 นะครับ เสร็จแล้ว select game ก็คือเลือกเกมที่ท่านต้องการสมัครสมาชิก ซึ่งมี Xshot กับ BBN นะก็เลือก Xshot แล้วก็เลือก I have read and accepted นะฮะ แล้วก็ submit โอเคครับ หากขึ้นคำว่า success อย่างนี้แสดงว่าสมัครสมาชิกสำเร็จนะครับ สามารถล็อกอินเกม Xshot ได้เลยนะครับ อันนี้ก็คือเป็นส่วนหนึ่งนะครับของการสมัครสมาชิกนะครับ ผ่าน Winner VIP นะฮะ ก็มีอะไรมากสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ